สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเนาะจ้ะ มื้อนี้เมียผู้ช่วยมาเก็บเห็ดจ้ะ มาก้านเห็ดระโงกเนาะ มาเฮาก็พ้อแล้วจ้ะ หมู่หนึ่ง เหลือเขาเจ้าเอาจ้ะ มันหมานจ้ะ หมู่แรกแหกหมานเนาะ ไป เฮาไปหากันต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เฮาปกไว้เมื่อวาน ยังอยู่จ้ะ นี่ไข่หนึ่ง ไข่ใหญ่เลยจ้ะ ว่ามันไข่ห่าน ปกไว้เมื่อวานนี่เนาะ ปาดพี่น้องเนี่ย กำลังสิเกิดจ้ะ นี่จ้ะ หมู่หนึ่ง ไข่หนึ่ง เอาแนวปกไว้เนาะ มื้ออื่นเฮาก็มาใหม่ เมื่อวานนี่ก็ปกไว้จ้ะ พี่น้องเห็นไหม เฮาปกไว้เมื่อวานยังยังอยู่นะจ้ะ เห็นไหม ปาด ไข่บักใหญ่จ้ะ หาเบิ่งอีกค่ะ ว่ามันสิยังบ่ นี่ ปาด พอดีงามเลยจ้ะ พู้นจ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง พอดีเลย พอดีงาม นี่พี่น้อง ยังออกใหม่ แมงกิน จ้ะ เห็ดระโงกเหลืองเนาะพี่น้อง ไข่บ่ใหญ่ จับกล้องมือเดียว มันบ่ได้ปาดขาพร้อม ขาด บ่ถนัด จิ้มอันนี้นิดเดียว น้องต้องไปขายนะพี่น้อง เห็นไหมคะ แต่ว่ามาบ่ทันได้ขึ้นดินนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ทางนี้ อื่นเฮามาจอบมาใหม่นะจ๊ะ เว้ย มองสิมามื้อนี้ก็ยังสินั่นคือเก่าอยู่พี่น้อง สี่ห้าไข่เนาะพี่น้อง สี่ไข่หนึ่ง พี่น้อง นี่นะจ๊ะ ป๊าด เมื่อวานเฮาปลูกไว้เลย ย่างเป็นบางส่วนเนาะ จ้ะ ขูดขาอันนี้ก่อนจ้ะ นี่พี่น้อง งามๆ จ้ะ ได้ส่ำนี้เบิดก็คือสิ กะต่าหนึ่งเอาเมือบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จ้ะ พี่น้อง พี่น้อง ยังไงเนี่ย สองไข่ เห็ดระโงกเหลือง อยู่ดอกเดียวก็เป็นพี่น้องเอ้ย หมู่มันเขาเอาแล้วมั้ง เฮาก็สิเมือ ลงเมือเนาะ เอาเห็ดเมือขายจ้ะ ไป มื้อเช้าจั่งขึ้นมาเบิ่งใหม่ พี่น้องว่าสิเมือพ้อเห็ดจ้ะ เห็ดระโงกสองดอก ไปจ้ะพี่น้อง มาเมือ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ เกือบเต็มกะต่าเนาะพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามเฮาไปเก็บเห็ดจนว่าจบคลิปเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เมียผู้ช่วยเนี่ย ปามาเมือ